เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับมาในคลิป Reaction Minecraft Short Animation episode ที่ 4 จนถึง episode ที่ 6 นะครับ หายไปเกือบ 2 เดือนเลยผมว่า <laughs> คือไม่มีเวลาทำครับมันไม่มีจริงๆอ่ะ คือผมต้องวางตารางสมัยครับ แล้วก็ ถ้ามีแบบสุดสัปดาห์มี Skibidi Toilet มา ผมก็ต้องวางแผนอันนั้นไว้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับผม เละเลยแหละ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ตอนแรก EP ที่ 4 นะครับผม Potion สีเหลืองมันต้องเสียงอันนั้นหน่อยใช่ไหม ผมจำเสียงไม่ได้แล้ว ที่เคยพากไว้ เฮ้ยดูสิ เก็บเปรี้ยวดีกว่า ปลูกไป เทน้ำอร่อย รุดน้ำด้วยเหรอ ทำอีกสักรอบหนึ่ง อร่อยดีนะ คำบรรยายไม่ตรงนะครับอันเนี้ย อ้าวหมดละเติมน้ำก่อนดีกว่า ปลูกหวาดหน่อย ตักน้ำ ผมเอาตามภาพไปก่อนนะ ไม่เอาตามบรรยายละ คือพี่แกจะกินอะไรเนี่ย จะกิน Nether Wart 2 มือ เพื่ออะไรอ่ะ คำบรรยายไม่ตรงอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุปกรณ์ไม่พังเหรอ อ่ะ ผมขอปีคำบรรยายนะ มันไม่ตรงอ่ะ เอาไว้เขต potion นะครับผม มันน่าจะกินได้แล้วมั้ง ลองแดกแม่ง มันก็คือน้ำอะไรเอาอีกสักขวดหนึ่ง วางไป อ่ะ เอาน้ำใส่เข้าไป โอ้ ไม่นะ นี่ไง ฉันมี ยัดเข้าไป นี่ได้น้ำแล้ว ต่อไปใส่ บีทรูทเข้าไป อ้าว ไม่ได้ฮะ ใส่อะไรทีนี้ ใส่แครอทก็ไม่ได้ฮะ ใส่ข้าวก็ไม่ได้ ใส่นี่ ไอ้นี่ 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 โอ้ ได้แล้ว น้ำยากันไฟงั้นเหรอ ซดไป ว้าว ฉันได้กันไฟมาแล้ว ไหนขอลองจิ้มไฟอ่ะ นี่อ่ะ โอ้ นอนสบายมาก เย้ ไม่เป็นไรเลยอ่ะ อีกสักขวดนึงใส่นี่ไป ได้แล้ว รีบปิ้งเหรอ กินเข้าไป ไหนก็ลองกระโดดดูหน่อยสิ ย่า โอ้โห อย่างสูงเลย สุดยอด เอาไปขวดไปตักน้ำใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไปเลย ไหนฉันขอลองเลือกหน่อยสิ หมู ว่าไงจ๊ะหมู มาตามนี้มา จะพาฉันไปไหนเนี่ย ใครทำไว้เนี่ย หกหมดเลยเนี่ย ไหนขอลองเดินไปสิ โอ้ นายบลูนายฟ้าตื่นอยู่เปล่านายฟ้า อ๋อ นายแดงเองเหรอ ไม่นะไอ้หมู โคตรเยอะเลยครับ หมูร่างไหนเนี่ย โอ้ไม่นะหมูใจเย็นๆนะ ไม่ข้าวของฉันอย่าเพิ่งแดกว้า โอ้ยใจเย็นๆนะหมูหมูใจเย็นๆใจเย็นๆนะหมูจับแล้วอ่ะ เฮ้ยหมู ว้าว ลงตุ๊กตาไป โอ้ยโอ้ยเอาได้นะหมู เอา ไม่เป็นไรหน่อยวะ มานี่มานี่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 เป็นไงครับสุดยอดเลยแหละผมบอกไง เอาละ ตอนนี้กูแบกลางแล้วไป ไม่ลง recycle bin นะ โดบน้ำยาครับมาช่วยหมูเอ้ยมาช่วย นายฟ้าครับ หมูไม่เป็นไรเลยครับจริงๆก็รอให้มันหมดฤทธิ์3 นาทีก็ได้นะ <laughs> จริงๆอะเสียบเลย โอ้โห นี่มันกังฟูพริกนี่หว่า เรียบร้อยหมดเวลาหมู เรียบร้อย ได้เนื้อหมู เย้ พวกเราสำเร็จแล้ว ไม่นะหมูของฉัน ได้ไม่ต้องคิดมาก เราเสกขึ้นมาใหม่ได้ ไอ้แดง นี่กูได้เนื้อหมูมาแดกแล้วอ่ะเสกแล้วมะ เจอกูแน่นอน อ่ะ
So I just wanted to mention that I am selling t-shirts.
โอเคตอนที่ 5ไก่ อ่ะว่าไง อ่ะ วางบันไดวางอันนี้วางอันนี้ อันนี้อันนี้ เดี๋ยวฉันทำ fan art ไก่เอ้ยทำพิกเซลไก่ใช่ไหม จะจัดให้ จดไก่ขึ้นไปเลย อ่ะอันนี้เป็นไงบ้าง ไม่เอาอีก เอาอันไหนทีนี้ อ่ะ แต่ไป ทำไม อ้าว นี่นายคิดอะไรอยู่เนี่ย ก็ฉันไม่รู้เอาเพลงไปแดกก่อนไป มันก็ดูแปลกๆอยู่หรอกนะแต่ฉันต้องทุบอ่ะมัน ไอ้เหี้ยนี่ไม่สนุกกูต้องทำเองเต้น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  เต้น เต้นอ้าว เต้น อ้าววางหินเอ๊ะก็ได้ด้วยว่ะเอาบล็อกทราย อุ้ยมีเสียงด้วย ไหนขอลองมั่งสิ ตึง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  ตึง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  โอ้ โอ้โอ้ โย โย อ้าวกำลังมันเลย เอาละครับมี redstone เอาละ เตรียมตัวนายเหลืองนี่คือแบบ เก่งกาจเรื่อง redstone ทำวงจร loop ดิพี่ใจ
ตามจับคนแก่คนเดียวยังตามจับไม่ได้เลย
โย โอ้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 โยเย่ฮูฮูฮู yes yes อ้าวกำลังมัน <laughs> นายเขียวมาปรบมือนะครับ ในให้นายเขียวลองมั่ง อุ้ย เฮ้ยเพลงคุ้นๆเนาะ รู้สึกว่ามันขาดคนใดคนหนึ่งไปนะ เอาละ ได้แล้วทีนี้ เอาละครับโน้ตเพลงกำลังถือกำเนิดขึ้น <laughs> ถนัดจริงๆนะเนี่ย ขึ้นไปถึงไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็หลบหนีไปแล้ว
ยังจับไม่ได้เลยนี่ตำรวจเขาล้อมพื้นที่กันอยู่อ่ะ
ยังจับไม่ได้
โอ้โอ้
เดี๋ยวมาตามนะ
โหมันขาดนายส้มไปนะนายส้มหาย
ติดตามครับ
โอ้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 เย่เย่เย่วู้ วู้คูวู้วู้ โอ้เย่โอ้เย่
ความสำคัญ สำคัญมาก
โอ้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  Let also give you more. You what you know. You know to know. It's you know. Katie none to you. กีตาร์ เจ็บ โอ้โห ส้มตื่น ไม่ต้องนอนครับ เขาปาร์ตี้กันอยู่ เปิดเสียงเหรอ อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ย เบาเสียจะสุดเลยครับ แล้วก็ไปนอน เปิดเสีย100เลย มันสะใจแน่นอน เปิดเสียเลยนายบู100เลย เอา100นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง ทำดีมากนายบู มา 3 2 1อ่ะ มันนอนอยู่ใช่ไหม ไปเริ่มได้ <laughs> ล้ม <laughs> ยกเตียงมากัน <laughs>
So the amazing note block music you just heard
เพื่อนรักหักเหลี่ยมนะครับ ผม เพื่อนรักหักเหลี่ยมเพื่อนรักหักเหลี่ยมอ่ะตอนที่6
ที่มี HMB
โฆษณา
โปรตีนคุณภาพดี3ชนิดโปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
รอสักครู่
If you enjoyed these videos and you play Minecraft, you may also enjoy playing on my Minecraft server.
EP ที่6นะ ครับ
Details are in the description.
เราอยู่ที่หน้าเกม Minecraft อีกครั้ง อ่ะ เอาบล็อกออกมา เอาเลสโตนวางวางวางเอาวาง ทำอะไรพี่ชาย พี่เหลืองทำอะไรพี่เหลือง พี่เกียร์น่าจะมีทุกอย่างเลยเนาะ อุ้ย อุ้ยบล็อกบาเรีย อันนั้นบล็อกอะไรอ่ะ บล็อกสีฟ้าๆครับ ไม่อ่ะบล็อกกากบาทอ่ะ คืออะไรไม่รู้ อันนี้ command block วางไว้แล้วไหมครับ ดูดเข้าไปอ่ะ เอา command block มาวางไว้ แล้วไงต่อ อ๋อ ตรงนี้มันยังไม่มีคำสั่ง Minecraft ที่พิมพ์ start อ้าว <laughs> มันยังไม่พังครับพี่ชาย อุ๊ย พังเลยเหรอ โอ้โห อะไรนั่นอะ Give yellow command block 64อุ้ย Set block เป็นบล็อกไม้ อุ้ย ได้ว่ะ เป็นเค้ก เอ้ย ได้ว่ะ เป็นอากาศ เอ้ย ได้ว่ะ top summon armor stand เอ้ย ได้ด้วย เขียนมั่วแล้วกันอะ
สวัสดีครับผู้รับชมข่าวในพระราชสำนัก
มันเขียนอย่างนี้จริงเหรอ มันทำคำสั่งนี้ได้เหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยทำ
ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สนุกพี่แกเลย
ทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวภาพ
เอาละ นายแดงมาแล้ว
วันนี้เวลา 17:03 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
เห็นเค้กอดใจไม่ได้แน่นอน เชื่อผมเลย กินเลย อ่ะ มันวาร์ปได้ เค้กวาร์ปได้ จะกินแล้วนะอ่ะ
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวภาพณ
เออ
เมรุวัดพระศรีมหาธาตุ
โดนแน่
พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวภาพเกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม
บอกว่าโดน ไอ้เหลืองโดนตบแน่
2476 เป็นบุตรีของนายจำรูญและนางประทุมวิฉายา หลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าเรียนพยาบาลโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทย
อืม
ปัจจุบันคือสถาบันการพยาบาลศรีสวลีวิราสภากาชาดไทย
ฮะ
จากนั้นทำงานเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระหว่างปี
อ๋อ ต้องยิงให้ได้ ยิงจะได้ขนมเค้กไป
2477 ถึง 2500 และได้ย้ายไปเป็นนายทหารชั้นประทวนตำแหน่งพยาบาลประจำกองการพยาบาล
ยิงเลย เอ อ อ้าว หายไปได้ยังไง
ศูนย์การทหารราบจังหวัดเพชรบุรี ในปี 2500
มันคืออะไรไหนลองสับสิ
ตั้งยศเป็นร้อยตรี
อุ้ย เค้กเพียบ
ห้องผ่าตัดกองศัลยกรรม
เรียบร้อย นายแดง
พระมงกุฎเกล้า มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ
เอ๊ะ หืม
อาจารย์โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกองทัพบก
น่าสนใจเหรอ
ผู้บังคับกองโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยและผู้อำนวยการ
นั่น เอาแล้ว
พยาบาลกองทัพบก
แล้วนายส้มไปไหนเนี่ยผมหาไม่เจอนะเนี่ย
ตลอดชีวิตการทำงานของพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีทำงานอย่างเต็มความสามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจประกอบกับอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้ำใจกับทุกคนจึงเป็นที่รักและเคารพของผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ให้กับบุคคลรอบข้าง
มายากลมายากล
นอกจากนี้ยังอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดในตำแหน่งอาทิ สมาชิกวุฒิสภา
โอ้โห
ประธาน
ไปยะลา
สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูป
โอ้โหโอ้โห
การมูลนิธิรางวัลสมเด็จ
ปิดไว้มั่งก็ได้นะเป็นเบื้องหลัง
ตรา
ซอมบี้เพียบเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ครอบครัว
อุ้ย
สิงหาสาวภาพมีบุตรหนึ่งคน เด็กชายหญิงคุณหญิง
<laughs> ไม่ทันตอนเนี้ย
เอาดินท่วมก็ยัง
หญิงชวดีประสงค์
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
2567
น้ำ
เอาแล้วโอ้โห
เจ้า
ระบบ error เอาแล้ว เอาเรียบร้อยเพี้ยนครับ
บอกน้ำในเมืองไม่ท่วมแต่น้ำในเมือง
เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว
องคมนตรีติดตามงานของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์และโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสุรินทร์
อ่ะล้นไปรอบนอกท่วม คนรอบนอก ยะลายิ่งท่วม
ระบบเออหรือ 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 ระบบเออหรือ
ในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษา
ที่
มียะลาที่
ที่ทรงคุณวุฒิ
ตุ้ม
เดินทางไปที่
ตุ้มไม่ได้ครับ
หลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์
เอาต้นไม้ เฮ้ย ซอมบี้ยักษ์
จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อติดตามผลการดำเนินงานปฏิบัติการฝนหลวงและรายงานสรุปด้านต่างๆอาทิ
Error ขึ้นเพียบเลย
สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสรุปแผนการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2567
ดินเนอร์โบน บวกเจฟ มันใส่ชื่อ
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งขึ้นเพื่อรองรับ
สองอันไม่ได้นะตามหลักอะ scoreboard นะครับผม scoreboard นี่คือแบบว่า
การ หลวงและการจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ปฏิบัติการทำฝนเพิ่มปริมาณ
อะไรเนี่ย โอ้โห
ลดน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำ
อะไรเนี่ย
7 แห่งในพื้นที่ 10
อ้าวนายส้มนี่หว่า
ได้แก่ชัยภูมิ นครราชสีมา
สงสัยนายส้มเพิ่งตื่นนะครับผม
สะเดา
ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีและ
เขาบอกว่าฝนหยุดแล้ว
เรียบร้อย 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 error
น้ำถึงถนนแล้วน้ำมัน
ภัยแล้งต่างๆในปี 2567 ปฏิบัติภารกิจบรรเทาภัยแล้ง
ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำแล้ว สะเดา
มีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์
ไม่นะ
44 ล้านไร่
มาเสียง
ปริมาณน้ำ
ระบบ error
น้ำขึ้นมาตามท่อเหมือนกรุงเทพเลย
ที่ลุ่มและน้ำสะสม 59 ล้านลูกศาศก์เมตร
สะเดานะ
และปฏิบัติภารกิจป้องกันและแก้ไขภัยแล้งในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้แหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศ
กด restart
เกิดฝนตกครอบคลุมพื้นที่
เปิดคอมอีกครั้ง
ช่วงบ่ายองคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนเนื่องมาจากพระราชดำริวัดเขาศาลาอภินฐานาจาโรอำเภอเมือง
เกือบไปแล้วเนาะ ไฟมันคงไม่ไหม้หรอกเนาะ มันอยู่บน Netherrack นะครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับ
อ่ะ command block ใส่เข้าไป จบ
Thanks for watching.
ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจาก
ใช่เลย ผมนี่อย่างชอบเลย ระบบเออเหลอนะครับผมระบบเออเหลอ
ตามที่พระธรรมวชิรญาณโกศลเจ้าคณะจังหวัดสุ รินทร์ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัด
ระบบ Error เรียบร้อยนะครับผม
วาโร มีวิภิกษุสำนักและราชเลขาธิการ
โอเคนะครับผมก็เป็นว่าใน
ขอให้กราบบังคมทูลพระกรุณา
คลิป Reaction Minecraft เอ้ยเออ Minecraft
ขอถวายพื้นที่ป่า ในเขตพุทธอุทยาน
Short Animation episode ที่ 4 ถึง
1,165 ไร่
6 ต้องจบไปเป็นตอนนี้กันแล้วกันเดี๋ยวจะลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นเราจะบอกด้วย
โครงการต้นแบบในการรักษาป่าไม้ รัก
เจอใหม่ใน EP 7ถึง 9 ครับสำหรับวันนี้ไปก่อน
ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศ ปลูกฝังจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ป่าให้แก่ราษฎรในชุมชน โอกาสนี้รัฐมนตรีได้มอบถุงยัง
สวัสดีครับ